เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะตาให้เราพบกัน เพราะรอยยิ้มและความสวยงาม เธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมาย อิงฟ้า มหาชน รู้ไหมว่าคนรักเธอมากมาย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ ยิ่งรู้จักเธอมากเท่าไหร่ทำให้ฉันยิ่งรักเธอ ความจริงใจแสนดีของเธอ มันทำให้ฉันยิ้มได้ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตให้เราได้มาชิดใกล้ อยากจะอยู่ข้างเธอเรื่อยไป อิงฟ้าอยู่เคียงข้างดาว ให้เพลงนี้แทนถ้อยคำที่ฉันจะบอก มันออกมาจากหัวใจ ขอบคุณที่เติมเรื่องราวมากมายให้ชีวิต เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะตาให้เราพบกัน เพราะรอยยิ้มและความสวยงาม เธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมาย อิงฟ้า มหาชน รู้ไหมว่าคนรักเธอมากมาย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ ฟ้า นานานา นา อยากขอบคุณ ฟ้า ที่ทำให้ฉันได้พบเธออิงฟ้า นานานา นา อยากขอบคุณฟ้า ที่ทำให้ฉันรักเธอในวันนี้
สวัสดีปีใหม่เยอะแยะมากมายไก่กองเต็มไปหมดเลย ในมือถือผมในไลน์ หนึ่งในนั้นก็ จะต้องมี พี่ฟ้าอย่างรวดเร็ว อวยพรกันยาวมาก พิมพ์มาและยังไม่พอครับสายแรกที่ผมได้รับโทรศัพท์ นะเอาตามเวลาประเทศไทยนะฮะหลังเที่ยงคืนที่นี่มัน 9 โมง เช้านิดๆก็คือพี่ฟ้าโทรมา ก็คือพี่ฟ้าโทรมานะฮะ ก็คือพี่ฟ้าโทรมานะ ผมก็รับสายแล้วก็คุยกันก็สวัสดีปีใหม่เห็นไหมครับว่าความสม่ำเสมอ การรู้จักเสิร์ฟ มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆการรู้จักเสิร์ฟเป็นสิ่งสำคัญ นี่คือเราจะมองทะลุเลยได้เห็นว่า ถ้าเขาใส่ใจคนอื่น คนที่อยู่ร่วมกันหรือคนที่สร้างสรรค์ด้วยกัน รวมถึงใส่ใจแฟนคลับ หรือท่านผู้ชมเนี่ย มันก็จะทำให้เขาอะยิ่งสตรองขึ้น ยิ่งเป็นเบอร์ใหญ่มากขึ้น เห็นได้ชัดไหม แล้วน้องก็ทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ และเป็นได้ แต่รู้ไหมไม่มีใครทำ มันจึงเป็นยาก มันจึงเป็นยาก หมายความว่าคนอื่นไม่ส่งนะทุกคนก็ส่ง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 หมดแหละ นะแต่พี่ฟ้านี่มาแบบ นอกจากส่งปั๊บ โทรด้วยหลังจากส่งเสร็จแล้วโทรเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ชัดเจน แล้วเราก็อวยพรปีใหม่กันอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น น้องก็อวยพรกับ พี่ฟ้าเป็นคนที่เลือกใช้คำพูดได้ดี เพราะฉะนั้นเรื่องเบรนเนี่ยผมบอกเลยอะ พี่ฟ้ากินขาด ในช่วงประกวดนะ เพราะว่าสมองเขาค่อนข้างจะ ดีดุไหม เวลาถ้าเห็นว่าอาจจะแบบผิดพลาดก็จะดุ เพราะการดุไม่ได้หมายความว่าไปรังเกียจหรือไปโกรธหรือไปเกลียด แต่แค่รู้สึกโมโหแล้วก็ ไม่อยากให้พลาดอีก ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าโอกาสมันเป็นสิ่งสำคัญคำว่าพลาดมักจะมีคำว่าเสียโอกาสอยู่ข้างๆเสมอ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ไปถึงคำว่าพลาดกันทุกคน นะ นั่นจึงเป็น จุดเริ่มต้น ของการที่พี่ฟ้าได้มงแล้วก็อาจจะแบบมีคนแบบ ไม่เห็นด้วยค่อนข้างเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็ต้องยอมรับ 100% แหละ ว่าการได้มงกุฎมันไม่ได้เป็นบทสรุปของความสำเร็จในชีวิต นะฮะการได้มงกุฎคือการเริ่มรับหน้าที่ใหม่ในชีวิต เพื่อจะ produce ตัวเอง ไปสู่สตาร์ให้ได้ แต่ว่าคนที่ได้มงกุฎมามันก็ไม่ได้เป็นสตาร์ได้ทุกคน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงโอกาส แต่ถ้าคว้าไม่เป็นมันก็เป็นอากาศ หลายคนก็คว้าไม่เป็นไม่พอยังทิ้งอีกมันยิ่งเป็น อากาศเร็วกว่าคนอื่น นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องฝึก แล้วก็ต้องปฏิบัติ เพราะว่าสมองเขาค่อนข้างจะ ดีถามว่าสมองดีพิสูจน์ยังไง ช่วงแรกๆทำคอนเสิร์ตเนี่ยเพลงมันเยอะมากเราต้องร้องสด เกือบทั้งหมดเนี่ย แต่จำเนื้อเพลงได้หมดอะสมองโคตรดีเลย ไอ้นั่นก็คือส่วนหนึ่งอะทำไมสมองดีจัง นะฮะแล้วไปเล่นละครอย่างเงี้ยจำบทเร็วมาก สมองดีแล้วคนสมองดีมันจะตามมาด้วยการ คำนวณ ประโยคหรือการพูดออกมาได้ดี นั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญ พูดอย่างไรให้มี value กับพูดอย่างไรให้ตัวเองเพลียงพล้ำ อันเนี้ย น้องๆทุกคนต้องฝึกฝนนะ ต้องฝึกฝน มันฝึกยากนะมันต้องมีพื้นฐานตัวเองด้วย แล้วมันต้องเป็นคนรู้จัก เข้าใจในจุดอื่นอย่าให้ทุกคนต้องเข้าใจเรา